อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากก็คือ การแปลงโฉมจาก ML เป็น GLE 63 ลูกค้าหลายท่านนะครับ ก็สงสัยว่าทำไมเฮียรีวิวทำงานแตกต่างจากที่อื่น fitting ในเรื่องของตัวไฟหน้านะครับ กันชนหน้า ฝากระโปรงแก้มข้าง และที่สำคัญนะครับ งานโครเมียมตัวนี้เนี่ยเห็นครับ ของเราจะเป็นงานโครเมียมที่เงา งานจะแตกต่างกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูกันใกล้ๆนะครับ ท่านผู้ชมครับใน body ML เนี่ยหลาย ๆ ท่านใช้รถรุ่นนี้เนี่ยมาตั้งแต่ป้ายแดง หลาย ๆ ท่านใช้รถรุ่นนี้ มาตั้งแต่ ออกรถใหม่ๆอ่ะต้องหลายปีอ่ะต้องซื้อมาตั้งแต่งบประมาณเท่าไหร่อ่ะคันเนี้ยรุ่นเนี้ยนึกออกไหมถึงณวันนี้แล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ ตกรุ่นแล้วนะครับโฉมใหม่ ๆ ก็มานะครับ ก็ทำให้รถในโฉม ML เนี่ยดูโฉมมันเก่าไปละไม่ปัจจุบันอ่ะก็เลยได้รับความนิยมนะครับ ตอนนี้เนี่ยมาแปลงโฉมกันนะครับ ML เป็น GLE 63 ท่านผู้ชมในคลิปนี้เนี่ยผมต้องทำให้ละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่า ลูกค้าหลายท่านนะครับ ก็สงสัยว่าทำไมเฮียรีวิวทำงานแตกต่างจากที่อื่นนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกันใกล้ๆนะครับคันนี้เนี่ยทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมให้ดู fitting นะครับ fitting ในเรื่องของตัวไฟหน้านะครับ กันชนหน้านะฮะนี่ครับ ฝากระโปรงแก้มข้าง และที่สำคัญนะครับ งานโครเมียมตัวนี้เนี่ยเห็นครับ ของเราจะเป็นงานโครเมียมที่เงา นะครับ งานจะแตกต่างกันนะท่านผู้ชมครับ งานตัวนี้เนี่ยในประเทศไต้หวันและประเทศจีนผลิตออกมาเนี่ยโอ้โห มีหลายสิบโรงงานนะท่านผู้ชมต้องเลือกให้ดี ศูนย์บริการของเราเนี่ยนำเข้านะครับ เป็น part ของประเทศไต้หวันนะครับ สังเกตที่โครเมียมนะครับ ตัวคิ้วพวกนี้จะเป็นโครเมียมเงาๆนะครับ จะไม่เป็นสีบรอนซ์ด้านๆนะ ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งคันที่เรากำลังประกอบนะครับ จัด fitting ก่อนที่จะส่งทำสี ฉะนั้นในเรื่องของตัว fitting ที่จะต้องเป๊ะนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้จัดนะ อันนี้คือเอามาเข้ามาใส่กำลังจะทำนะครับ fitting จะต้องเป๊ะแบบคันนี้ที่ทำออกมานะครับ คิ้วโครเมียมจะต้องเงาแบบนี้นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านท้ายเลยนะครับ เห็นไหมนี่ แล้วก็กระจังหน้า ความมันของกระจังหน้า ความเงา นะครับ แบบนี้นะครับ และที่สำคัญท่านผู้ชม ไฟหน้านะครับ จะต้องไม่ใช่พวงมาลัยซ้ายที่ยังตารถสวนทาง ถ้าเป็นไฟที่พวงมาลัยซ้ายนั่นแปลว่าเป็นโคมสเปคจีนนะท่านผู้ชมใน ML รุ่นนี้เนี่ยของเราทำเนี่ยนะครับ จะมีไฟตั้งแต่ step welcome ที่เวลา ปลดล็อกรถนะครับ จะเป็นไฟสีน้ำเงิน เป็นไฟ blue ขึ้นมาก่อน และเป็นไฟ daytime สีขาวนะครับ ไฟหน้าเป็นระบบ LED ตัวใหม่ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ท่านผู้ชมครับในส่วนของด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ งานของที่ศูนย์บริการเรานำเข้านะครับ ด้านหลังก็จะมีไฟท้ายนะครับนี่ไฟท้าย 4 ชิ้นนะครับ แล้วคุณดู fitting ไฟท้ายนะครับ สวยงามมาด้านล่างกันชนตัวนี้นี่ตั้งแต่กันชนมานะครับปื๊ดนี่ฮะ เข้ารูปเลยนะครับ กันชนนะครับ diffuser ปลายท่อนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับ งานโครเมียมของเราจะเป็นงานโครเมียมเงานะครับ จะไม่ได้เป็นงานโครเมียมสีบรอนซ์นะท่านผู้ชมดูนะครับ เป็นโครเมียมเงาเงาแบบนี้เลยนะครับ แล้วตัวกาบด้านท้าย นะครับ จะเป็นโครเมียมที่เงามากแบบนี้นะครับ ในโฉม GLE 63 แบบนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเนี่ยอันนี้คันนี้ก็กำลังประกอบอยู่อ่ะมาดูงานดิบกันนิดนึงเห็นไหมครับว่างานของเรานี่เข้ารูปแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม เข้ารูปแบบนี้นะครับพลาสติกแข็งแรงนะครับพลาสติกแข็งแรงมาก ฉะนั้นนี่แหละคือคำตอบที่ลูกค้าถามมาว่าทำไมที่อื่นราคาถูกมากนะครับ ก็เพราะว่า มันมีหลายเกรดนั่นเองที่ศูนย์บริการของ Banking นะครับ อยากจะแปลงโฉมนี้เนี่ยนะครับ ML เป็น GLE ของเราใช้ตัวงานเทียบตามที่ผมบอกไปทั้งหมดเลย ใครที่ชอบใจและถูกใจแบบคอนเซ็ปต์แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสเปคไฟที่จะต้องเป็นสเปคพวงมาลัยขวา ไม่แยงตารถสวนทางสำหรับรถยนต์ในเมืองไทย ถูกต้องตามกฎหมายไฟหน้าสว่างและปลอดภัยนะครับ ชุดงานพลาสติกเป็นงาน PP 1 ต่อ 1 เข้ารูป fitting เป๊ะนะครับ ฝากระโปรงแก้มข้างเป็นเหล็กที่ปั๊มขึ้นรูปน้ำหนักเบานะครับท่านผู้ชม และงานสีของทางศูนย์บริการของเรานั้นเป็นงานสีแห้งช้า 2K นะครับท่านผู้ชมที่ใช้รุ่นนี้อยู่อยากจะเปลี่ยนโฉมเป็นคอนเซปต์ GLE 63 แบบนี้ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ เราเนรมิตให้กับรถของคุณให้เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ ไม่ตกรุ่นไม่ต้องขายทิ้งครับ